ครับ คลิปนี้ จะมาแนะนำโปรแกรม บายพาสไวไฟ นะครับสำหรับหน้าสวัสดีนะครับ ios15 นะครับ ไม่ต้อง jailbreak นะครับ ตัวนี้เป็น โปรแกรม บายพาสสำหรับ Wi-Fi นะครับ ใส่ซิมไม่ได้นะครับ หน้าสวัสดี ios15 ขึ้นไปนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ Lpro ครับ ก็โปรแกรมนี้คือมันง่ายครับ ราคาก็ ไม่แพงมาก ก็พอไหวครับ สำหรับทำ Wi-Fi ไว้เนาะดีกว่าเอาวางไว้เฉยๆนะครับ ดีกว่าทิ้งว่างั้น ก็วิธีก็มาดูนะครับ ไม่ยากครับ ไม่ต้อง jailbreak นะครับ วิธีนี้ สำหรับตัวนี้เป็นโอเคพันนะครับ ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่ามันต้องลงทะเบียนเสียเงินนะครับ อันนี้ผมจะแค่ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ผมไม่ได้ทำจริงนะครับ คือก่อนอื่นต้องลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีลงทะเบียนครับ ก่อนอื่นก็ให้เข้าโหมด DFU นะครับ DFU คือโหมดหน้าดำนะครับ ไม่ใช่โหมดหน้าใสนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าโหมด Recovery Mode ครับ โหมดหน้าใสเนาะ อันนี้คือโหมดหน้าใสนะ ก่อนจะเข้าโหมดหน้าดำก็ต้องเข้าโหมดหน้าใสก่อนครับ ก็อย่างที่เคยทำนะครับใช้โปรแกรมนี้นะครับเข้าครับ โปรแกรมนี้ผมเคยสอนไปทีหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับไว้จิ้มตรงนี้นะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ โปรแกรมนี้ไม่ฟรีนะครับ เสียตังค์นะครับสำหรับ MacBook นะครับ ตัว Windows มันยังยากอยู่นะครับ มันยุ่งยาก ผมก็เลยยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะตัวนี้ยังมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ พอได้อยู่ เรามาดูวิธีกันนะครับ ก่อนอื่นก็ให้เข้าโหมด DFU นะครับ อยู่ในโหมดหน้าสายอย่างนี้นะครับ กดตรงนี้ครับ ติ้งขึ้นมาเอาถ้าเป็นอย่างนี้คือเชื่อมต่อไม่มองไม่เห็นนะครับ ให้ทำใหม่ครับต่อสายแล้วก็ต่อใหม่จนกว่าจะมองเห็นนะครับ นี่นะครับต้องขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ขึ้นอย่างนี้นะครับ คือมองเห็นนะครับ ถ้าขึ้นเหมือนเมื่อกี้คือมองไม่เห็นนะครับ ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็กดตามที่หน้าจอโปรแกรมเขาบอกครับ อันนี้คือปุ่ม power กับปุ่ม home นะครับ 6S Plus นะครับ ส่วน iPhone 7 iPhone 8 ก็ ปุ่ม power กับลดเสียงนะครับ ก็ดูตามโปรแกรมเขาบอกครับก็จะบอกอยู่นะครับ พอกด start ให้กด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ แล้วก็นับถอยหลังตามที่เขานับครับ กด2ปุ่มครับ นับถอยหลังเสร็จก็ปล่อย ปุ่ม power ครับหรือปุ่ม home นะครับ รอนับถอยหลังครับ ปล่อยโอเคนะครับ นี่คือเข้าโหมด DFU นะครับ เครื่องจะมองเห็นนะครับ นี่นะครับ ให้ท่าน Copy ตรงนี้นะครับ คือ Copy เลยนะครับ Copy แล้วก็ไปส่งข้อความให้ผมนะครับ จะไม่ว่าจะทาง LINE หรือว่าทาง Facebook นะครับ Copy อย่างนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับนะ ขึ้นว่าโอเคนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ Success นะครับ คือ Copy นะครับ Copy เรียบร้อยนะครับประกอบไปก็ไปวางให้ผมนะครับ ไปส่งให้ผมนะครับ ผมจะลงทะเบียนให้นะครับ พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ พอผมบอกให้ท่านกด พอท่านบอกให้ท่านกด ท่านก็ค่อยกดนะครับ ถ้าผมยังไม่บอกอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะครับ มันจะยังทำไม่ได้นะครับ พอผมบอกว่ากด ตอนแรกขั้นแรกท่านก็มากดตรงนี้ครับ Purple Mode นะครับ คือโหมดหน้าม่วงนั่นเองครับ กดเข้าไปครับ พอที่ผมกดไม่ได้ครับ กดมันก็จะขึ้นว่าให้ลงทะเบียนนะครับ ของผมนะครับนั่นนะครับ อันนี้คือไม่ลงทะเบียนนะครับ มันจะ not นะครับ นี่นะครับ ท่านต้องลงทะเบียนนะครับ นี่แค่ผมแค่บอกท่านเฉยๆนะครับ พอกดตัวนี้เสร็จนะครับ ให้มันบูตจนครบ 100% นะครับ เมื่อครบ 100% เสร็จ iPhone ของท่านนะครับ มันจะติดขึ้นมาอีกรอบนะครับ มันจะติดขึ้นมาอีกรอบนะครับ ให้ท่านทำการเข้า DFU ใหม่นะครับ เหมือนวิธีเมื่อกี้นี่นะครับ เข้าโหมดหน้าสายแล้วก็เข้าโหมดหน้าดำนะครับ พอเข้าโหมดหน้าดำเสร็จนะครับ ให้มารันตรงนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่กดตรงนี้เครื่องติดขึ้นมานะครับ ให้ท่านไปเข้า DFU ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เข้า DFU แล้วเครื่องมองเห็นแล้วเป็นหน้านี้แล้วนะครับ ท่านก็มากดตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปกดตรงนี้รัน PWN นี้ แล้วก็มา boot device ตรงนี้ ครั้งที่2นะครับ รันตรงนี้เสร็จมันจะขึ้นว่า success นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ถ้าขึ้น error ให้กดใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ กดเสร็จให้มันบูตให้โปรแกรมเขารันตัวเนี้ยขึ้นมาจนสุด มันก็จะเด้งคำว่าโอเค success ขึ้นมานะครับ ถ้าขึ้นคำว่า error ให้ทำใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ 1 2ครับ ครั้งที่ 3 ก็มากดตรงนี้ครับ เช็ค SSH นะครับ กดตรงนี้นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นมา error หรือว่ามองไม่เห็นเครื่องให้กดอีกรอบนึงนะครับ ให้กดจนกว่ามันจะบูตนะครับ ไม่ใช่บูตจนกว่ามันจะรัน ตรงนี้มันจะวิ่งครับ แถบสีมันจะวิ่งครับ วิ่งจนสุดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่าโอเค success นะครับ หลังจากที่กด 1 2 3 นะครับ ตามลำดับเนี้ย 1 2 3 นะครับ 3 เสร็จแล้วก็มาที่นี่เลยครับ Hello Bypass ครับ อันที่ 4 ครับ อันสุดท้ายกด Hello Bypass นี้นะครับ หลังจากนั้นก็เครื่องก็จะ iPhone ของท่านก็จะบูตขึ้นมานะครับ ก็เรียบร้อยครับ เป็นเสร็จพิธีง่ายๆนะครับ ไม่ยาก มีแค่ขั้นตอนมีแค่นี้นะครับ ไม่ยากหรอกครับ หลักๆก็คือเข้า DFU Mode นะครับ แล้วก็กดเข้าหน้าม่วง เข้าหน้าม่วงเสร็จ เครื่องจะติดขึ้นมา ให้เข้า DFU อีกรอบหนึ่งอันนี้รอบที่สองก็ run ตรงนี้ แล้วก็มาบูตตรงนี้ แล้วก็มาเช็คตรงนี้ แล้วค่อยมาบายพาสตรงนี้ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกขั้นตอนมันต้องขึ้นว่า success นะครับ ถ้าขึ้น error ให้กดใหม่ทำใหม่นะครับ ทำใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่รอบแรก ถ้าจะให้ดีก็เริ่มทำใหม่ตั้งแต่ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ หรือว่าลองทำตรงที่มัน error เนี่ยนะครับ ลองได้นะลองได้ครับ ถ้ามันไม่ได้ค่อยทำใหม่นะครับ ค่อยเริ่มใหม่นะครับ เข้าใจนะครับ ถ้าเกิด error ตรงนี้ก็กดตรงนี้ ตรงนี้ error ก็กดตรงนี้ใหม่ ส่วนมากที่เจอคือมันจะ error อันที่3นี่นะครับ เช็คตรงนี้ครับมันจะ error กดครั้งแรกมันจะ error ครับ คือเรากดเร็วไปนะครับ ต้องรอสัก1นาทีครับ หลังจากที่ตัวนี้เสร็จให้รอสัก30วิก็ได้ครับ ค่อยมากดอันที่3นะครับ มันถึงจะไม่ error นะ เท่าที่ผมเคยกดนะ ส่วนมากมันจะ error อันที่3นี่นะครับ ถ้ามัน error ให้กดใหม่นะครับ กดตรงนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ หรือว่าจะรอสัก30วิก็ได้ครับ กด1 2รอ30วิค่อยกดอันที่3นะครับ ถ้ามันขึ้นโอเค success ค่อยกดอันที่4อ่านดูดีๆนะครับ เด้งขึ้นมาเนี่ย มันจะมีโอเคกับ error นะครับ ถ้า error คือยังไม่ผ่านนะครับอย่าเพิ่งไปกดขั้นตอนต่อไปนะ อย่าเพิ่งกดขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้มันโอเค success นะครับ ถ้า error กดใหม่ครับผม โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ผมรับลงทะเบียนอยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ทักมาได้ครับ กดตามคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ